เชื่อมง่ายมากครับตัวนี้เป็น MIG flux core 1กิโลเดี๋ยวเรามาดูภายในกันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวตู้นะครับเปิดออกมาก็จะเจอ นะลวด1กิโลนะลักษณะการใส่ลวดจะเป็นแนวนอนนะครับ จะไม่เหมือนบางยี่ห้อที่ใส่เป็นแนวตั้งซึ่งในระยะยาวเนี่ยตัวแกนที่เป็นอยู่แนวตั้งเนี่ยมันอาจจะ ทนแรงน้ำหนักของลวดทำให้แกนคดได้นะครับตัวนี้มาในแนวนอนนะครับนอนสบายแล้วก็ ลวดผ่านเข้า roller นะซึ่ง roller ตัวนี้ มันมีมาให้2ขนาดก็คือตัว 0.8 กับ 1.0 มิลนะครับ สามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็กหนาเหล็กบางนะครับ เนี่ย ตัวนี้มีประกันศูนย์ให้1ปีนะครับ ประกันศูนย์ให้1ปี นะล็อกหิ้วไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายน้ำหนักใส่ลวดแล้วประมาณ5กิโลครับ ประมาณ5กิโล เน้นพวกงานเหล็กบางครับ1มิล 1.2 มิลนะครับ ตัวนี้ให้มา3ระบบนะครับหน้าตู้นะครับหน้าตู้ก็จะมี step ให้ปรับ มีทั้ง MMA นะครับ MMA ก็คือกรณีที่เราเชื่อมธูปเราก็จะมีสายเชื่อมให้1ชุดนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับมาเชื่อมเป็น flux core ตัวที่มากับตัวเครื่องครับก็คือไล่ step ไฟตรงนี้นะครับ อันนี้เราใส่ลวด 0.8 เราก็ใช้เป็น flux 0.8 นะครับลวด flux 0.8 แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใส่ลวด1มิลนะครับเราก็ไล่ step ลงมาให้มันอยู่ที่ flux 1มิลนะครับตัวตู้ก็จะ ปรับ step ให้1มิลก็จะใช้ในงานพวกเหล็กหนาตั้งแต่3มิลขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กบาง2มิลลงมาเนี่ยแนะนำให้ใช้ 0.8 นะครับในการเชื่อมมันจะทำให้เนื้องานที่เราเชื่อมเนี่ย มีความสวยงามนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับตู้เชื่อม HCM MIG 1 กิโลนะครับ มีที่ Hardman นะครับแวะมาชมได้นะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับวันนี้นะครับจากราคา 4,200 นะครับไม่ขายขายแค่ 3,990 บาทเท่านั้นเฉพาะวันนี้ในงานนะครับมีของแถมให้นะครับผมฝากด้วยนะครับ Hardman เครื่องมือช่างขอบคุณครับ